นิทานเรื่องหูตั้ง กระต่ายน้อยผู้สร้างสวนแห่งความกตัญญูในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งดอกไม้สีสันสดใสเบ่งบาน และผีเสื้อโบยบินเป็นที่อยู่ของกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อหูตั้ง หูตั้งมีขนสีขาวนุ่ม ดวงตากลมโตสีแดง และหูยาวที่ชอบกระดิกไปมาเวลาได้ยินเสียง หูตั้งเป็นลูกกระต่ายตัวน้อยที่อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเขาในโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่ หูตั้งเป็นกระต่ายน้อยที่น่ารักและมีจิตใจดีงามเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อกับแม่เสมอ หูตั้งรักพ่อกับแม่มากและอยากจะตอบแทนบุญคุณของท่านที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเล็ก วันหนึ่งแม่ของหูตั้งไม่สบายหูตั้งเป็นห่วงแม่มากจึงออกไปหาอาหารมาให้แม่กิน หูตั้งเดินไปทั่วทุ่งหญ้ามองหาแครอทและผักสดแต่ก็หาไม่ได้ หูตั้งไม่ยอมแพ้เดินหาอาหารต่อไป จนกระทั่งไปเจอสวนผักของชาวบ้าน หูตั้งเห็นผักสดมากมายเต็มสวน หูตั้งน้ำลายสออยากกินผักแต่ก็ไม่กล้าขโมยเพราะแม่เคยสอนว่าอย่าขโมยของคนอื่น หูตั้งจึงนั่งรออยู่หน้าสวนหวังว่าเจ้าของสวนจะแบ่งผักให้เขาสักหน่อย เจ้าของสวนผักเห็น หูตั้งนั่งรออยู่หน้าสวนก็รู้สึกสงสาร จึงเดินออกมาถามว่าเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าหิวหรือ หูตั้งพยักหน้ารับ เจ้าของสวนผักจึงเก็บผักสดมาให้หูตั้งหลายกำมือ หูตั้งดีใจมากกล่าวขอบคุณเจ้าของสวนผัก ขอบคุณมากนะครับ แล้วรีบคาบผักกลับไปให้แม่กิน แม่ของหูตั้งกินผักแล้วก็อาการดีขึ้น หูตั้งดีใจมากที่แม่หายป่วยและภูมิใจที่ได้ตอบแทนบุญคุณของแม่ หูตั้งเติบโตขึ้นเป็นกระต่ายหนุ่มที่แข็งแรงและฉลาด หูตั้งยังคงเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อกับแม่เสมอและคอยดูแลท่านอย่างใกล้ชิด วันหนึ่งพ่อของหูตั้งแก่มากจนเดินไม่ไหว หูตั้งจึงคอยดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด หาอาหารมาให้พ่อกินและพาพ่อไปเดินเล่นทุกวัน หูตั้งทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งพ่อของเขาจากไปอย่างสงบหูตั้งเสียใจมากที่พ่อจากไป แต่ก็ภูมิใจที่ได้ดูแลพ่อจนวาระสุดท้ายของชีวิต หูตั้งยังคงทำความดีต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ การช่วยเก็บขยะในป่าหรือการช่วยดูแลสัตว์เล็กที่พลัดหลงกับพ่อแม่ หูตั้งกลายเป็นที่รักของทุกตัวในป่า และเป็นแรงบันดาลใจให้สัตว์อื่นๆทำความดีต่อกัน หูตั้งยังชอบปลูกดอกไม้เพื่อสร้างความสุขให้กับเพื่อนสัตว์ในป่า สวนดอกไม้ของหูตั้งเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสวยงาม นานาชนิดกลายเป็นสวนแห่งความกตัญญูที่เต็มไปด้วยความรักและความร่มเย็นสวนแห่งความกตัญญูนี้เปรียบเสมือนตัวแทนของสังคมที่น่าอยู่ ที่ทุกคนต่างมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณควรตอบแทนบุญคุณของท่าน การทำความดีไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ การแบ่งปันเรื่องราวการทำความดีเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้อีกทางหนึ่ง ความมีน้ำใจและการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น